กรมจัดหางานแจงกรณีสาวเมียนมาโพสต์คลิปชวนทำบัตรต่างด้าวปลอมเป็นการทำผิดกฎหมายค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพจ Facebook อีซอขยี้ข่าว ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอของหญิงสาวเชื้อสายเมียนมา ที่ชักชวนทำบัตรต่างด้าวปลอม หรือที่เรียกว่าบัตรชมพู โดยในคลิปดังกล่าวหญิงสาวได้พูดคุยกับเด็กหลายคนและสอบถามถึงการทำบัตรปลอมอย่างเปิดเผย โดยมีเด็กบางคนตอบว่าพวกเขาได้รับบัตรปลอมแล้ว คลิปนี้สร้างความตื่นตระหนกในสังคมออนไลน์ ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นและตั้งคำถามถึงการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมเรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างจริงจัง และเร่งดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด นายสมชายมรกตศรีวรรณ อธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่า กระทรวงแรงงานออกมาชี้แจงว่า การทำบัตรต่างด้าวปลอมถือเป็นความผิดร้ายแรง ผู้กระทำจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอาญา และหากเป็นแรงงานต่างด้าวจะถูกเนรเทศทันที นอกจากนี้กระทรวงแรงงานยังได้กำหนดมาตรการคุมเข้ม เพื่อป้องกันการปลอมแปลงเอกสารและให้ความรู้กับแรงงานต่างด้าว เกี่ยวกับการขอเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของขบวนการปลอมบัตรดังกล่าว
สีชมพูแล้วในเบื้องต้นนะครับไม่ใช่บัตรสีชมพูที่ออกโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นบัตรที่เป็นการทำปลอมขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองครับในส่วนของการอนุญาตให้ทำงานนะครับเราขณะนี้เนี่ยนะครับเราต้องการให้แรงงานต่างด้าวที่เป็นคนประเทศเพื่อนบ้านของเราได้มีการทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับการทำการออกใบอนุญาตทำงานจึงเป็นเรื่องสำคัญซึ่งเราก็จะมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าได้มีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร แรงงานต่างด้าวพวกนี้จะต้องมีการออกบัตรสีชมพูตามมานะครับบัตรสีชมพูก็จะมีหน้าตาที่มีความแตกต่างกันกับจากที่คลิปวิดีโอที่ได้ได้โพสต์ขึ้นมาให้กับพี่น้องประชาชนได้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 เห็นนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับการดำเนินการของกลุ่มคนคนคนนี้นะครับในเบื้องต้นเราได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็น คนที่เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็เข้ามาในประเทศไทยโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ได้มี ใบอนุญาตทำงานที่ถูกต้องจากกระทรวงแรงงานนะครับในเบื้องต้นเราได้มีการสั่งการให้หน่วยงานของกรมการจัดงานออกทำการตรวจสอบจับกุมและปราบปรามนะครับพร้อมทั้งกรณีถ้าตรวจพบแล้วสามารถดำเนินคดีได้แล้วก็จะมีการผลักดันคนคนนี้ออกนอกประเทศนะครับสำหรับในเรื่องของ บัตรประจำตัวสีชมพูที่เขาอ้างว่าสามารถทำปลอมได้นั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวรวมถึงผู้ประกอบการต่างๆอย่าได้หลงเชื่อ คนต่างชาติคนนี้นะครับเพราะว่า ดูจากสภาพแล้วต้องการที่จะหลอกลวงนะครับกลุ่มแรงงานให้ไปใช้บริการเพื่อจะหวังผลประโยชน์ซึ่งเป็นเงินตรานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนชาวแรงงานต่างด้าวรวมถึงพี่น้อง ผู้ประกอบการของสถานประกอบการในประเทศไทยจะได้ ตระหนักถึงการเข้ามาดำเนินการของคนกลุ่มนี้ซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับและขอให้พวกเรานะครับที่เป็น พี่น้องผู้ใช้แรงงานถ้าต้องการข้อมูลอย่างไรเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนหรือแม้กระทั่งการออกบัตรประจำตัวสีชมพูก็สามารถสอบถามมายังหน่วยงานของกรมการจัดหางานได้โดยตรงนะครับที่หมายเลขหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองหรือแม้กระทั่งหมายเลขหนึ่งหกเก้าสี่นะครับกรมการจัดหางานนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ของเราคอยให้ข้อมูลต่างๆที่ถูกต้องซึ่งจะทำให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานไม่ถูกหลอกลวงนะครับ และเป็นเหยื่อของ ผู้ที่หวังผลประโยชน์ จากพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับ สำหรับตัวการที่ประกาศเชิญชวนบอกว่าจะทำบัตรปลอมนะครับในเบื้องต้นนะครับเราก็จะมีการดำเนินการนะครับตรวจสอบรวมทั้งมีการแจ้งความดำเนินคดีกับตัว คนต่างต่างชาติคนนี้นะครับในข้อหาตามกฎหมายว่าด้วย ความผิดเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งก็จะมีโทษจำคุกนะครับและปรับนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นโทษค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันระมัดระวังอย่าให้ มีกลุ่มมิจฉาชีพมาหลอกเรานะครับแล้วเราก็จะกลายเป็นเหยื่อนะครับและเสียเงินเสียทองโดยไม่สามารถที่จะติดตามได้เลยนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนแรงงานต่างด้าวรวมถึงผู้ประกอบการทุกแห่งด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของแรงงานที่ประสงค์จะอยู่ในประเทศไทยและทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายขณะนี้เนี่ยกระทรวงแรงงานก็ดำเนินการนะครับโดยมีขั้นตอนการนำเข้าแรงงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งมีการขออนุญาตอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับที่อยากเข้ามาทำงานขอให้ผ่านช่องทางการนำเข้าแรงงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับท่านจะไม่ถูกหลอกนะครับและต่อไปจะมีการจะทำบัตรสีชมพูซึ่งก็จะไม่ถูกหลอกดังเช่นที่เพจของ แรงงานต่างด้าวที่เข้าไปโพสต์ให้กับพี่น้องแรงงานต่างด้าวได้รับทราบนะครับนะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องแรงงานทั้งหลายจะช่วยกันนะครับที่จะให้ข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐเองรวมถึงแม้กระทั่ง ประชาชนคนไทยหรือผู้ประกอบการต่างๆนะครับอาจจะช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงให้กับ กระทรวงแรงงานนะครับเมื่อทราบว่ามีข้อมูลอย่างนี้เกิดขึ้นขอให้แจ้งกระทรวงแรงงานโดยด่วนนะครับเพื่อเราจะได้ไปดำเนินการตามกฎหมายกับกลุ่มมิจฉาชีพต่างๆพวกนี้ให้หมดไปจากประเทศไทยครับขอขอบคุณมากครับ